สวัสดีครับนานาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผม ในนาม Buddyfishing นะครับ จะมา สอนวิธีการประกอบเรือยาง ด้วยตัวเอง นี่ก็เพิ่ง เก็บร้านมาเหนื่อยๆครับผม พอดีว่าจะลองประกอบเรือยางพอดีช่วงนี้น้ำเริ่มท่วมเลยครับน้ำขึ้นหมดแล้ว เรือยางนี้มีช่องลมทั้งหมด3ช่องนะครับ
โอ้ทำไมจะด่าเจง
ง่ายๆนะครับ ต้องยุ่งยากอะไรมากเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ เดี๋ยวครับ ลืมปิดฝาครับผม ใส่ไปลมก็ไม่ติด นี่ครับ นี่ผมจะลองแบบนี้นะครับ ลองมาใส่พร้อมๆกันทีเดียว เปิดเครื่อง เสียบไฟอันนึงแล้วก็อีกอันนึงนี่ผมจะปั๊มมือนะครับดูว่าช่องมันจะเต็มก่อนกันระหว่างไฟกับ ใช้แรงครับผม
มาเดี๋ยวพี่ต๊อบกดที่ไหน
นี่ผมวันนี้ผมมีตากล้องมาเพื่อนมาช่วยครับผม เดี๋ยวรบกวนให้เพื่อนช่วยจับนะครับ
เดี๋ยวช่วยกด
กินเลย กินเลย
ใส่มา ลองดูพร้อมกันนะครับ
อ่ะ
1 2
1 2 3ครับอ่ะไป
เร็ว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  เต็มแล้วนะครับ
ข้างในเต็มก่อนนะครับ ข้างในเต็มก่อนนะครับ ข้างนอกยังไม่เต็ม
โอ้ไม่ทันแล้วครับ
เตรียมข้างในก่อน เหลือเชื่อครับผม เตรียมไฟกับแรง จะเสร็จก่อน ข้างในเต็มครับทีนี้ก็เหลือแต่พื้นอีกช่องหนึ่งครับผม พื้นต่างหาก ช่องนอก ช่องในแล้วก็พื้น
แล้วมันมีข้อควรระวังหรือเปล่าเรือแบบเนี้ย
ข้อควรระวังครับหลายอย่างเลยครับผม เพราะมันเป็นเรือยาง ใช้สำหรับตกกุ้งได้ครับแต่ว่าอย่าเข้าฝั่งเกิน กลัวหนามจะแทงเอา ช่องสุดท้ายนะครับ อันที่จริงแล้ว มันจะมีไอ้ที่วัดอีกตัวหนึ่ง นี่ยงมาถ่ายมันจะเป็น ขีด ตั้งไว้10 เซนเราเอาไม้บรรทัดมาหนามาวัดถ้าได้10 เซนก็คือ แต่นี่ผมจำไม่ได้ว่าทิ้งไว้ไหนผมขี้เกียจหาก็เลยกะประมาณเอาครับผม อย่าตึงเกินแล้วก็อย่าหย่อนเกิน เสร็จไปหนึ่งขั้นตอนครับผม ขั้นตอนที่สองก็คือใส่ ตัวจับเครื่องเนี่ยครับ เนี่ยตัวจับเครื่อง เป็นอลูมิเนียมผสมพลาสติกอย่างดีนะครับผม
เขาแถมหรือว่าซื้อต่างหากอะเนี่ย
คือมันมาเป็นชุดแล้วครับผมคือครบหมดทั้งไอ้ที่วางเครื่อง แล้วก็เรือยาง อันดับแรกก็ใส่ข้างล่างก่อนนะครับถ้าใส่ข้างบนก่อนเดี๋ยวข้างล่างมันจะงัดไม่เข้า ตามโดยน็อต ไม่ให้มันดันออก อันที่จริงนั้น ทางที่ดีคืออย่าเกินเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตึงเกินแล้วเราจะยัดไม่เข้าเพราะมันตึง เห็นไหม เผื่อต้องถอดลมออกใหม่นิดนึง โอเคยังได้อยู่ครับผม ยังได้อยู่ครับ พอดีนะครับผม ถ้าตึงกว่านี้อาจต้องถอดออกใหม่ รอบสอง เหงื่อแตกครับ เล่นกับปั๊มลมใช้แรง
ยางก็แบบนี้ครับ ไม่มีที่ตรงนี้นะครับผมนอกจากถนน ไอ้ประกอบนี้ไม่เท่าไหร่ ผมจะลงเครื่องจะสตาร์ทหรือเปล่า พอปีกว่าเนี่ยสตาร์ท เรื่องนี้นะ
วันนี้ใช้เครื่องกี่แรงครับ
เครื่องนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเอาอย่างนี้กันง่ายๆนะครับผม คือ เครื่องตัดหญ้าครับ ถ้านารู้จักเครื่องตัดหญ้านี่เลยครับมันเลยครับผมนี่ เพราะว่าวันก่อนผมไป ทางป่าครับผมก็เลยทดลอง ถอดตรงนี้ครับผม ถอดตรงนี้เอาเฉพาะเครื่องไปแล้วก็ไปสวมกับเครื่องตัดหญ้า ใช้ได้เป๊ะเลยครับผม ผมเอาไปลองมาแล้ว ทางได้ปกติเหมือนเครื่องตัดหญ้าเป๊ะๆเลย เพราะว่ามันสเปคเดิมนะครับผม คือถอด หางเรือออกสวมแท่นเครื่องตัดหญ้าใช้งานตัดหญ้าได้เลยตามปกติ
น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
น้ำหนักผมก็ไม่ได้ชั่งเหมือนกันนะครับผม ประมาณ ไม่เกิน5 โลครับเอาง่ายๆ
แล้วใช้น้ำมันอะไรอะครับ
น้ำมันก็ใช้เบนซิน แล้วก็ผสมซูที สัก2 ฝา ใส่น้ำมันไปขวดหนึ่งซูที2 ฝาก็ได้แล้วครับผม ทีนี้ ผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ติดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่กัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่รู้ว่ามันจะสตาร์ทติดหรือไม่ติดเพราะว่าปีกว่าครับผมเก็บ ทีนี้ ต้องขอยืม ตากล้องแป๊บนึง มาช่วยจับผมจะเติมน้ำมัน
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง น้ำตื้นก็พายได้ครับ ระดับน้ำอยู่ประมาณ ตาตุ่ม ลองดูนะครับมันจะขับได้หรือเปล่า
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับผม
น้ำคลองเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
เพราะว่าฝั่งนี้ลองไม่ได้ครับผม ติด
เรือมีชูชีพไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ขอชูชีพไปด้วยแล้วกัน น้ำเชี่ยวมากเลยนะครับ
เบานะครับ
เดี๋ยว
ตากล้องช่วยยกหน่อยตากล้อง
ขอสกัดคน โอเคครับ มาลองของจริงกัน
ขอชูชีพก่อนได้ไหมอ่ะ อันตราย เฮีย เฮีย ไปคนเดียวพอนะ
ครับ
ขอรออยู่ที่นี่
ก่อนอื่น เราต้องมีเชือกก่อน เพราะเชือกสำคัญ เราเอาเชือก ฝาก
โอเคครับได้เชือกมาแล้วครับผม เชือกสำคัญ
ชูชีพก็สำคัญนะ
ชูชีพก็สำคัญครับผม
ใส่ชูชีพ
แต่ว่าผมขี้เกียจไปเอา
อันตราย
ได้อยู่ อันที่จริง มันต้องตึงกว่านี้ นี่หย่อนไปครับผม ขับแรงไม่ได้ มันดึงท้ายลง
ใจเย็น
วัยรุ่นขอเชือกวัยรุ่น
ไปช่วยจีแห้งหน่อยไว้ด้วย เอาเชือกเอาเชือก
โอเคครับโอเคครับ
โอ้น้ำลึกมากเลยครับ
วันนี้มีแฟนคลับด้วยครับผม ขอลายเซ็นหน่อยครับขอลายเซ็นหน่อย เอาไม่ เปิดเครื่องก่อนนะ
ในสอนวิธีถอดให้เขาดูหน่อย
มาดูวิธีถอดครับผม
คนดูเราอยากจะดูอ่ะ
นี่นะครับ ถ้าเราจะใช้งานเครื่องใช่ไหมครับ เราหันหน้าเข้าแล้วก็ เหน็บเข้ากับแกน มันจะเข้าโดยอัตโนมัติครับผม อ๋อต้องบิดทางนู้นบิดแฮ ครับ
ทำไมแฟนคลับไม่ช่วยด้วยอ่ะ
ระวังนะระวังนะครับ เครื่องร้อน สำหรับเด็กๆได้อยู่ครับผมแต่ผู้ใหญ่อย่างเราไม่แนะนำครับผม ผู้ใหญ่แนะนำให้ไปซื้อลำใหญ่นะครับ
คนเดียวได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
คนเดียวได้เลยครับผม น้ำหนักเบาครับ ผมขออนุญาตไปเก็บ เชือกสมอเรือใหญ่ก่อนนะครับผม ตัวนี้สตาร์ทไม่ติดครับ งานเข้าเลยครับ
ต้องทิ้งแล้วเดินกลับจริงๆนะ ลุนลุนลุน เอาจริงลุน เดี๋ยวเราจะ
อ่ะลุ้นก็ลุ้นอ่ะ
เลี้ยงหมานะครับ
เอาติด ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ติดเฉยเลยว่ะ โอเคครับถึงร้านครับ หลังจากเราไปทำการทดลองเสร็จ อย่าลืม คว่ำเรือก่อนนะครับ คว่ำ น้ำที่ขังไว้ในนี้มันออกให้หมด น้ำที่ขังข้างในนี้มันออกให้หมด ไม่งั้น เราเอาเข้าบ้าน เวลาเราถอนเรือเดี๋ยวมันเปียก พื้น
ยกคนเดียวได้สบายๆเลยครับ
แล้วก็ ถอดไอ้แท่นวางเครื่องออก ถอดแท่นวางเครื่องออก ลมนี่คือเราเปิดจุกในออกเลยนะครับไม่ใช่จุกนอกนะจุกในนี่คือปล่อยลมออกหมดเลยครับผม
ลมส่วนไหนครับตรงนั้น
อันนี้ลมส่วนใน เห็นไหม เพราะว่าฝามันเป็นสองชั้น ชั้นนอกคือใส่ เห็นไหมครับ อันนี้คือชั้นในอันนี้คือชั้นนอก เบิร์ดให้หมดเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ต้องใช้เครื่องที่เป่าเมื่อกี้ดูดออก กลับเหมือนเดิม เพราะว่ามันมีเป่ามันก็มีดูด รีดไปเลยครับผม
คือขับเรือคนเดียวก็ได้ใช่ไหมครับ เรือลำนี้
ขับคนเดียวได้ครับผม
แล้วบรรทุกผู้โดยสารได้กี่คน
เรือลำนี้นั่งได้ไม่เกิน2 คนครับ นี่ คู่มือมันบอกอยู่ นั่งได้กี่คน
นั่งได้2 คน
รับน้ำหนัก240 กิโล เมื่อกี้เราเป่าทางนี้ใช่ไหมครับ นี่เราจะดูดออกทางนี้ อันนี้นี่คือดูด เราที่มันดู
ที่ไปก็มีช่อง สามช่องสามช่องกัน หน้าแล้วก็ข้าง โอ้ยว่าพี่เองสามารถฝันเองได้ป่ะนี่ว่ะเรือยางเรือฝาเองเลยเหรอฝาเอง แล้วรั่วที่น้องเล่นเรา รั่วได้คลองเหรอ
สรุปแล้วก็คือ ประกอบง่าย รวดเร็ว สำหรับเด็กๆก็ใช้ได้อยู่ครับผม แต่ถ้าจะใช้งานจริงๆจะตกปลาจะตกกุ้งไม่แนะนำผม เพราะว่าผ้ายางมันบางมากๆเกี่ยวตาเบ็ดอาจจะขาดได้
ที่สำคัญจะต้องมีชูชีพด้วย
ชูชีพใช่ ชูชีพนี้
สำคัญ
สำคัญมากครับผม ควรต้องมีตั้งบนเรือ ทุกลำ คือให้มีไว้ก่อน คือให้มีไว้ก่อน ชูชีพ
เรือนี้ใช้เวลาประกอบ กี่ชั่วโมง
ใช้เวลาประกอบ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถึง
น่าจะไม่ถึง แต่ถ้าคนเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงได้ถ้าสองคนก็
ครึ่งชั่วโมง
แป๊บเดียว
นี่คือเหตุผลที่เราต้องใช้เครื่องดูด เพราะถ้าเราไม่ดูดกับเครื่อง มันจะไม่เกลี้ยง คือมันจะไม่เกลี้ยง นี่คือเกลี้ยง มัดกับที่เดิม มายังไงกลับไปเหมือนเดิม